สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพยากรณ์รอบวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม เอ่อ สิบสาม มิถุนายนนะคะ เอาล่ะ เราเริ่มต้นกันที่เรื่องของการเงินการงานนะคะ ของชาวพฤษภกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเลยได้ แปด ไม้เท้านะคะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ แปด ไม้เท้า แต่ว่าดันมี Tower ขึ้นนะ แล้วก็ อ่า เก้าเหรียญนะคะ ราชาเหรียญค่ะ หกไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ ต่อด้วย เก้าไม้เท้า อ่ะ งาน งานขึ้นเกือบจะดี <laughs> เกือบจะดีแสดงว่ามันยังไม่ดี อ่ะ ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยได้แปด แปดไม้เท้านะคะ เราเริ่มต้นที่ แปด ไม้เท้าเป็นไพ่ใบแรกก่อนนะคะ แปด ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องขาขึ้นในการทำงานนะ ขาขึ้นใน ในเรื่องของฝีมือในการทำงาน แสดงว่าวันนี้เนี่ยงานที่คุณทำน่ะถูกแล้วแหละ เดินมาถูกทางและถนัดนะคะ มีความเชี่ยวชาญมากพอนะคะ มากพอที่ผู้ว่าจ้างเขาจะพอใจนะคะ ราชาเหรียญอยู่ด้านล่างนะคะ ก็เป็นทั้งพื้นฐานในการสนับสนุนดวงชะตา แล้วก็เป็นทั้งไพ่ใบปัญหาด้วยนะคะ แต่ถือว่าวันนี้เนี่ยทำงานเนี่ย คือเจ้านายเนี่ยรู้นะว่าคุณอ่าทำงานใช้ได้ ทำงานโอเค เข้าหูเข้าตาเจ้านายนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงเป็นอ่ารอบของการทำงานที่ผู้ใหญ่กำลังมองนะ ผู้ใหญ่กำลังตัดสินนะคะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึก เอ่อ มองโลกในแง่ลบไปบ้างนะคะ แล้วก็ทำงานอะไรเนี่ย รู้สึก เรารู้สึกเราแคร์ผู้ใหญ่นะ เราแคร์เจ้านาย เราแคร์สายตาเขามากเกินไป ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไร เนี่ย เด็กถือเหรียญคุณยังคงเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าในบริษัทอยู่นะ ขอให้เติมความเชื่อมั่น เติมความมั่นใจของตัวเองลงไปมากๆนะคะ เวลาทำงานอะไรเนี่ย มันมั่นอกมั่นใจนะ ภูมิใจหรือ อ่า การตัดสินใจมันจะได้ไม่ลน ไม่ประหม่านะคะ รวมถึงวันนี้นะคะ มันมี Tower ขึ้น มันจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เจ้านายเนี่ยเขาอยากจะให้คุณทำ เจ้านายเขาเลือก เขาเฉพาะเจาะจงว่าเป็นคุณน่ะ ว่าจะให้ไปรื้อ อ่า โครงสร้าง ปรับแผน เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นคำสั่ง ปุบปับ ปัจจุบันทันด่วนนะคะ สายฟ้าฟาดลงมาที่หอคอยนะคะ หนึ่ง ปรับโครงสร้าง สอง คุณทำงานไม่ติดที่นะคะ มันมีไพ่ของการเดินทางด้วยนะคะ อาจจะต้อง เอ่อ เปลี่ยนแปลงในเนื้องาน อาจจะต้องแบบ เอ่อ ลงไปหาลูกค้านะคะ เริ่มลุยงาน เริ่มลงไปหาลูกค้าและต้องติดต่อเจอพบปะเจอเจอ อ่า เขาเรียกว่าพบปะเจอเจอลงไปเคส ลงไปหน้างานอะจริงๆนะคะ อ่า แล้วก็บางรายบางคนนะคะ ต้องเปลี่ยนหรือโยกย้ายสถานที่ทำงานนะ เปลี่ยนหรือโยกย้ายสถานที่ทำงานเนี้ย อ้นไม่ได้พูดถึงขนาดว่าเอ่อ คุณฟังอ้นแล้วคุณจะต้องไปลาออกจากที่ทำงานทันทีทันใดนะ เฮ้ย ฉันได้เปลี่ยนแล้วอะไรแบบเนี้ย บางทีสถานที่ทำงานของคุณอาจจะมีการทุบรื้อย้ายหรือยุบ อ่า ยุบแผนกนั้นยุบแผนกนี้ แผนกของคุณบางทีอาจจะสูญสลายหายไปเลย หรือบางทีแผนกของเพื่อน เออ แผนกข้างเคียงนะคะ เพื่อนข้างๆ เพื่อนร่วมบริษัทกันอาจจะถูกยุบสูญสลายหายไปแล้วเสร็จแล้วเราอ่ะจะต้องมารับหน้าที่แทน เราจะต้องมาทำงานหนักแทน เหมือนที่เมื่อกี้นี้บอกว่าเจ้านายเขาเล็งเห็นว่าคุณทำได้นะคะ พอยุบพอปรับเปลี่ยนแล้วเขาก็อยากได้ลูกน้องที่มีฝีมือที่วางใจได้ เขาก็เลือกคุณนั่นแหละ สรุปว่าจะได้รับภารกิจได้รับมอบหมายได้รับหน้าที่สำคัญในการทำงานเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยอ้นจะบอกว่าพอเวลาเริ่มต้นมันต้องใช้เวลาปรับตัว การปรับตัวนะเป็นเรื่องที่สัปดาห์นี้คุณจะต้องทำ ยังดีว่าในเนื้องานนั้นน่ะมันไม่ได้เกินความสามารถคุณ คุณพอทำได้ แปดไม้เท้าคือ อ่า มีความถนัดนะ มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แล้วทำให้เป็นเงินเป็นทองได้ด้วย โชว์ฝีมือให้เขาเห็นได้ด้วย เด็กถือเหรียญนะคะ อ่า ได้ลาภผลมาได้เงินทองมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ support มีผู้ใหญ่หนุนนะคะ ดูแลอยู่อย่างผลักดันไปอย่างเต็มที่นะคะ อย่าไปตกอกตกใจกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้น้อมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ ในทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันมีเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาตัวเอง อย่าไปกลัวมันนะคะ พอเวลาลงไปทำจริงๆ ไม่ได้น่ากลัวละค่ะ วันนี้มันน่ากลัวแค่ในหัวสมองคุณเนี่ย เห็นไหม เก้าไม้เท้าก็คือยืนมองมัน ยืนมองมันแบบเสียวสันหลังวาบวาบแบบว่า เอ้ย มัน มันแย่ มันหนักหน่วง มันทำไม่ไหว ทำไม่ไหวก็ต้องกองไว้ก่อนนะ <laughs> เก้าไม้เท้าบอกว่า ท้อ เห็นแล้วท้อ แล้วก็หลายงานเนี่ยกว่ามันจะเสร็จมันใช้เวลานานด้วย เออ เวลาที่ Tower ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วมาจบลงด้วยเก้าไม้เท้านะคะ มันมี มันมีหกไม้เท้า มีเก้าไม้เท้าอยู่นะ แสดงว่า เอ่ หลายคนนะชาวพฤษภหลายคนก็จะต้องไป ไปปัดกวาดเช็ดถูไอ้สิ่งที่คนเขาทำเจ๊งอ่ะ ทำเจ๊งทำแย่เอาไว้นะคะแล้วก็ไปเราก็ต้องไปกวาดล้างมานะไปไปบูรณะไปซ่อมแซมงานที่ชาวบ้านเขาทำผิดพลาดเสียหายแล้วก็ไปทำให้มันบูมขึ้นมาใหม่นะโปรเจกต์บางโปรเจกต์นะสาขาบางสาขาอ่าเจ้านายบอกว่าเอาไปดูสาขานั้นหน่อยไปดูสาขานี้หน่อยเราก็ต้องไปทำให้มันบูมขึ้นมา เอ่อไปดูโครงการนี้หน่อยไปดูโปรเจกต์นั้นหน่อยนะคะไปทำให้มันไปรื้อฟื้นมันน่ะให้มันเกิดให้มันดีขึ้นมาซึ่งคุณจะทำได้นะเพียงแต่ว่ามันใช้เวลานานถ้าอ้นถามว่าสัปดาห์นี้ทำสำเร็จไหมสัปดาห์นี้มันทำไม่สำเร็จหรอกเพราะสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ของการเปลี่ยนแปลงหรือย้ายนะคะโดยการ support สนับสนุนจากผู้ใหญ่อ่าคุณอาจจะบอกว่ามันเป็นความหวังดีของผู้ใหญ่ที่เราไม่ค่อยต้องการหรอกเราไม่ชอบใจอ่ะแต่ก็นั่นแหละก็ต้องทำอ่ะนะคะควรจะทำอ้นจะบอกว่าควรจะรับมาควรจะทำเพราะว่าคุณจะได้โชว์ฝีมืออย่าไปหนีมันนะชาวพฤษภเนี่ยอ่าเป็นมีสัญลักษณ์เป็น อะไรนะเรียกวัว วัวกระทิงนะคะจะอึดทนถึกสู้งานหนักนะคะเพราะฉะนั้นใจอย่าฝ่อนะรักษาใจดีๆค่ะใจอย่าฝ่ออย่าท้อไปซะก่อนมาดูเรื่องการงานของชาวพฤษภกันบ้างนะคะว่า เอ่อขอโทษค่ะอ้นดูเรื่องเรื่องความรักนะคะของชาวพฤษภได้หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะได้อ่าแปดไม้เท้านะคะแปดไม้เท้าจะออกอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็ขนาบมาด้วยสิบถ้วยเวลาที่เราดูความรักความสัมพันธ์แล้วสิบถ้วยมันออกเนี่ยแสดงว่าอะไร อ่าแสดงว่ามันมันมีความสุขนะคะความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่มีความสุขนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ อ่า เรื่องหนึ่งเหรียญเนี่ยต่อให้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นแบบ เขาเรียกบุญภาวาสนาส่งนะคะแล้ววันนี้มันมันมีไพ่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยนะคะ Justice เองเนี่ย อ่าหมอดูคนอื่นอ้นอ้นไม่รู้ว่าเขาดูยังไงนะว่า Justice จะไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องจิตวิญญาณหรือเปล่าแต่ Justice ของอ้นน่ะบ่อยครั้งเลยเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะแล้วหลายๆครั้งเนี่ยก็อ่าพอ Justice ขึ้น Hermit ขึ้นนะคะคืออ้นดูเนี่ยหลายใบประกอบกันนะถึงไปโยงว่าเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าจากใบใดใบหนึ่งนะคะ วันนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีอาการที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมิตรเก่าหวนมานะคะมิตรภาพเก่าๆหวนมาคนรักเก่าหวนคืนได้พบปะติดต่อกันนะคะทีนี้เนี่ยพอเวลาได้พบปะติดต่อกันเนี่ยคุณก็ต้อง ถ้าถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคุณก็ต้องสำรวจเอาแหละก็ต้องเขาเรียกว่าเอาศีลธรรมมาเป็นตัวตั้งเอาการชั่งใจเอาน้ำหนักเอาเหตุผลนะคะ Justice คือเหตุผลนะคะแล้วก็ Hermit นะคะก็คืออ่าเป็นเรื่องของศีลธรรมครูบาอาจารย์นะคะการการอยู่อย่างสมถะพอเพียงเนี่ยก็ตัดความสัมพันธ์ให้เป็นเพื่อนนะคะ ต่อให้คนโสดในวันนี้โสดสนิทเลยนะ แล้วมันมีคนเก่าๆวกกลับเข้ามาพูดคุยนะคะ อ้นแนะนำว่าถ้าในสัปดาห์นี้นะคะ ชั่งใจดีๆ แล้วก็ตัดสินเขาอย่างเป็นกลางนะคะ คนที่เคยมองเขาในแง่ร้าย วันนี้เขากลับมา เขาจะกลับมาดีขึ้น เขาจะกลับมามีมิตรภาพน้ำใจไมตรีให้ต่อกันนะคะ และความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปเป็นในเรื่องของไมตรีที่ดีขึ้น อ่า เคยแบบเคยร้ายกันมาก่อนนะคะ วันนี้กลับนำเอา เอาความสุข เอา อ่า เอาการขออภัย อ่า เขาเรียกว่าขอคำ เขาเหมือนกับกลับเข้ามาขอขมากรรมกันน่ะนะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะ พอเวลาคิดอะไรกับใครที่เคยคิดอะไรกับใครในด้านลบ ด้านร้ายๆ มันจะมีการ อยู่ๆก็ไปเข้าใจเขาอะ พอเวลา justice มันคิดแบบเป็นกลางนะ คิดแบบเป็นกลาง คิดด้วยตรรกะเหตุผล ในบางความสัมพันธ์เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราให้อภัยได้ เราปล่อยวางได้ เรา เราโอเค เราเข้าใจแล้วว่าวันนั้นที่เขาทำกับเราแบบนั้นแบบนี้ มันเพราะอะไร ไอ้การคิดแบบนี้เนี่ย เรียกว่าการคิดแบบ เกิดปัญญานะ มันเป็นปัญญาภายใน การให้อภัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราแพ้นะ มันหมายความว่าเรามีปัญญาจนชนะ ชนะความ ชนะมุมมองที่คิดมองแต่ในฝั่งของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีใครบางคนกลับมาในชีวิตคุณ หรือคุณไปดึงใครสักคนหนึ่ง อ่า กลับเข้ามาในชีวิตคุณเองอ่ะ ด้วยตัวคุณเองอ่ะ ขอให้เป็นเรื่องของการกล่าวอโหสิกรรมกัน คนเราบางคนวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็เพื่อที่จะมาขอขมากรรมต่อกัน ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมันจะได้จบคลี่คลายกันไปด้วยดี จริงๆคนมีครอบครัวแล้วมันได้สิบถ้วยเนี่ย มันได้ภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย อ้นไม่ ไม่ ไม่ต้องทายเยอะแล้วล่ะ สิบถ้วยมันก็คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว แต่อ้นเน้น เน้นที่พูดเยอะเนี่ยก็คือใครบางคนในอดีต ไม่ว่าจะหวนกลับมาในความคิดของคุณ หรือไม่ว่าจะหวนกลับเข้ามาบน เขาเรียกบน บนสภาพความ อ่า บน บนชีวิตจริงๆอะนะคะ ได้พบปะเจอเจอกันจริงๆนะคะ เหมือนเป็นของขวัญที่เราได้กล่าวคำอโหสิกรรมต่อกันนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยกัน เขาจะปล่อยคุณหรือเปล่า ไม่ ไม่รู้นะ คุณอาจจะไปทำอะไรแย่มากเอาไว้ จนแบบว่าเขาไม่อาจจะให้อภัยได้หรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ สำคัญที่ใจคุณเองนะ มันเวลามันวนกลับมาจะเหมือนของขวัญน่ะ ของขวัญล้ำค่านะ แล้วก็ เออ เมื่อกี้นี้นะ ย้อนกลับไปตรงคู่ครองคนรักนะ คนมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ คู่ครองจะให้โชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เสี่ยง เสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ฟัง ฟังคู่ครองไว้บ้างก็ดีนะคะ เขาอาจจะละเมออะไรเป็นเลขอะไรหรือเปล่า เอามาตีดูซิ เอ่อ คู่ครองพาเข้าวัดเข้าวานะ พากันไปนะ จูงมือกันไปจะได้ต่อบุญต่อวาสนาด้วยกัน แล้วก็จะได้แบบ เอ่อ คบกันไปได้ยาวๆ เนี่ย เวลาใครที่กำลังจีบใครกำลังเล็งใครไว้นะคะ อ่า ถ้า อ้นไม่รู้ว่าสถานการณ์ในในเรื่องของโรคระบาดมันจะเป็นยังไงนะแต่ชวนกันทำบุญร่วมกันนะคะการทำบุญมันก็มีได้หลากหลายนะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ หิ้วปิ่นโตเข้าวัดอย่างเดียวนะ คือทำให้หลากหลายนะทำให้ให้เหมาะสมสอดคล้องทำด้วยปัญญาของคุณนั่นแหละแต่ให้จำไว้ว่าการ ทำบุญนะคะที่ดีที่สุดนะคะการทำทานที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือการให้อภัยทานต่อกันนะคะเอาล่ะหมดแล้วนะคะใครชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ยอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe ไว้นะคะที่ channel ตำหนักดวงแล้วก็อ้นมีเพจชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะกดติดตามอ้นได้ที่นั่นส่วน ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ชื่อว่า Emmy Beauty E W M Y B E A U T Y นะคะใครที่ สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ นี้นะคะแล้วก็สอบถามค่าครูได้ที่นั่นเช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ